K NEWS ขวัญตาเสิร์ฟข่าวโดยผมเกียรติศักดิ์ เช้าวันพฤหัสบดีที่ 3 ตุลาคม 2568 ครับ ท่านครับวันนี้ ข่าวที่ขมวดประเด็นมาแล้วเพื่อจะนำมาเสนอ สิ่งแรกเลยก็ต้องเป็นเรื่องของพรรคเพื่อไทย ที่พวกเราพูดคุยกันอยู่เป็นประจำ ที่พ่อแม่พี่น้องของพวกเราพยายามที่จะ ถามหาว่า เมื่อไหร่จะมีการเคลื่อนไหว นะครับล่าสุดตอนนี้มีการขยับแล้วก็ เห็นได้ชัดว่าเป็นการรวบรวมข้อมูลต่างๆเพื่อจะนำมาเสนอนำมาแถลงต่อพี่น้องประชาชน หลักๆก็คือสิ่งที่เราคาดการณ์กันไว้นั่นแหละครับ ว่า พรรคเพื่อไทยนั้นตลอดระยะเวลา2 ปีที่ผ่านมา ที่มีโอกาส ได้เป็นรัฐบาล เป็นหัวหน้าคณะบริหารราชการแผ่นดิน ผู้ที่จะนำนโยบายหลักออกมา ทำให้กับพี่น้องประชาชนต่อประเทศไทย พรรคเพื่อไทยย้ำว่าเจตนาอันบริสุทธิ์ใจ ยังมีความมุ่งมั่น ที่จะ กระทำทุกสิ่งทุกอย่างตามที่ได้เสนอต่อพี่น้องประชาชนไว้ ไม่มีการที่จะหลีกเลี่ยงหรือหลบหลีกประเด็นการที่จะยก สิ่งต่างๆออกมาทำให้พี่น้อง ผมขออนุญาตแปลเป็นภาษาง่ายๆนะครับ ก็คือทุกสิ่งทุกอย่างพรรคเพื่อไทยรู้อยู่แล้วว่าพวกเรานั้น รอการที่จะได้มีความหวัง จากการที่นำพาของพรรคเพื่อไทย ในการบริหาร แต่ว่า เกิดการขัดขวางต่างๆนานา เกิดการสกัดกั้นกีดกัน โดยหลากหลายช่องทางหลากหลายฝ่าย ซึ่งเป็นบุคคลกลุ่มเดียวกันอันนี้พวกเราทราบกันดีอยู่แล้ว ในแถลงการพรรคเพื่อไทยไม่ได้ระบุตรงนี้หรอกครับ แต่ผมแปลความขยายความให้กับท่านอีกทีหนึ่ง ซึ่ง พรรคเพื่อไทยมีความต้องการที่จะยกระดับ ของพี่น้องคนไทย ว่าอย่างนั้นนะครับทุกสิ่งทุกอย่างทุกด้านไม่ว่าจะเป็นด้านเศรษฐกิจสังคม ทุกด้านของประชาชนผู้ที่ควรจะได้รับสิทธิเสรีภาพหรือ สวัสดิการต่างๆนะครับ เรื่องต่อมาคงไม่พ้นของ ดร.ทักษิณ ชินวัตรนะครับ ที่เราเห็นออกตามหน้าข่าววันนี้ก็เป็นกระแสโจมตีอย่างหนัก จากกลุ่มคนที่เป็นเจ้าของสื่อ จากกลุ่มคนที่เป็นผู้ว่าจ้างสื่อ ในการเผยแพร่ การกระทำดังกล่าวนี้มีเจตนาที่จะ ทำร้ายหรือทำลายความน่าเชื่อถือของพรรคการเมืองฝ่ายตรงกันข้ามอย่างพวกเรา การด้อยค่า ถึงแม้ว่าดร.ทักษิณชินวัตรขณะนี้เป็นประชาชนคนหนึ่ง แต่บุคคลเหล่านี้พยายามที่จะ ไม่ให้ประชาชนที่มองภาพข่าวเหล่านี้ มีความเป็นห่วงเป็นใย เหมือนกับบุคคลทั่วไปที่จะคิดถึงกัน โดยการที่พยายาม การปล่อยข่าวนั้นส่วนมากจะเป็น I.O. นะครับ เป็นส่วนใหญ่เลย บุคคลที่เป็นเขาเรียกว่าเป็นอวตารไม่มีตัวตน อันนี้คือนอกเหนือจากสื่อช่องทางหลัก สื่อช่องทางโซเชียลที่มีต้นสังกัด โดยยกกรณีว่าก่อนที่พันตำรวจเอกทวีสอดส่องในฐานะ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมก่อนที่จะพ้นจากตำแหน่ง มีการยื่นถวายฎีกาพระราชทานขอให้พระองค์ทรงเมตตา พระราชทานอภัยโทษ ให้กับดร.ทักษิณชินวัตร ซึ่งบุคคลเหล่านี้พยายามที่จะบอกว่า ทักษิณย่ามใจทักษิณติดนิสัย ขอไปแล้วหนึ่งที ยังจะมาขออีก ซึ่งสิ่งเหล่านี้ ต้องยอมรับว่าที่ท่านนำเสนอออกมานั้นมันไม่ใช่เป็นการที่ ความถูกต้องตามหลักกฎหมาย ข้อใดๆที่ มิให้กระทำการแบบนี้แต่ท่านพูดออกมานั้นเป็นเพียงอคติที่ท่านต้องการไม่ให้เกิดขึ้นต่อดร.ทักษิณชินวัตรนะครับ ทีนี้ก็จะมี I.O. ต่างๆซึ่งเป็น user ปลอมที่ไม่มีตัวตน สร้างขึ้นมาใน ภายใต้ทีมงานที่มีความเชี่ยวชาญด้านนี้คือกลุ่มเดียวกันกับแก๊งสแกมเมอร์คอลเซ็นเตอร์ พวกเหล่านี้เป็นมิจฉาชีพทางด้านออนไลน์ จะมีความเก่งกล้าสามารถ มีความเชี่ยวชาญในการปล่อยข่าวปลอมในการปล่อย เขาเรียกว่า บุคคลจำลองซึ่งไม่มีตัวตน ในการที่จะ ตั้งค่าไว้ หากมีการ พบเจอโดยอัตโนมัติในการที่มีการโพสต์ ถึงคนชื่อทักษิณชินวัตรหรือพรรคเพื่อไทย กลุ่มอัตโนมัติเหล่านี้จะทำงานทันที โดยการไปแสดงความคิดเห็นในด้านลบ เราจะสังเกตว่าเมื่อเรามีการตอบโต้ตอบกลับ จะไม่มีการตอบสนอง บางทีตรงนี้เราก็ดูตั้งแต่แรกเราก็รู้แล้วว่า รูปภาพก็ไม่ใช่ที่จะเป็นการยืนยัน ว่ามีตัวตนนะครับ ตรงนี้ต้องบอกกันว่า ขณะที่ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมคนใหม่เข้ามา ก็คือพลตำรวจโท รุทธพล นวรัตน์นะครับ ได้ให้สัมภาษณ์ก็เป็น เนื้อข่าวลักษณะ เช่นเดียวกันนำตำนองที่ว่า ได้รับการ ตีกลับหนังสือ จาก สำนักงาน เลขาธิการรัฐมนตรี ว่า ตรงนี้ขอให้ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมคนปัจจุบัน ได้พิจารณาทบทวนให้อีกรอบหนึ่ง กล่าวคือยังไม่ได้บอกว่า ทำไม่ได้นะครับ ภายใต้กรอบกฎหมายไม่มีข้อใดระบุสามารถ บุคคลสามารถ ยื่นฎีกาขอพระราชทานอภัยโทษได้ ตลอดแม้ว่าครั้งนี้จะไม่ได้รับครั้งต่อไปก็ยื่นได้อีก แม้ว่าครั้งนี้จะได้รับครั้งต่อไปก็สามารถยื่นได้อยู่แบบนี้มันเป็นพระราชวินิจฉัยของพระองค์ท่านนะครับ พระองค์ท่านจะพิจารณาเอง สิ่งที่มีกลุ่มบุคคลที่พยายามจะโยงไปถึงกับคำว่า ยื่นซ้ำแล้วซ้ำเล่า ยื่นแล้วยื่นอีก เดี๋ยวจะเป็นการรบกวนเบื้องพยุคลบาทนะ ตรงนี้แหละครับ คือกลุ่มผู้ที่ดึงฟ้าโหนฟ้า ไป ดึงพระองค์ท่าน มาเป็นเครื่องมือในการพูดให้เกิดคำสละสลวย ให้เกิดสิ่งที่ ให้ประชาชนมองกับฝ่ายตรงกันข้าม ว่าเป็นคนไม่รู้จักกาลเทศะไม่รู้จักความเจตนาเหล่านี้เป็นอคติล้วนๆเป็นการ มีการรับมอบหมายมาจากใครคนใดคนหนึ่ง อาจจะเป็น ผู้ออกคำสั่งหรือผู้ว่าจ้างก็ตามแต่นะครับ ตรงนี้ เมื่อเราได้เห็นภาพชัดย้อนกลับไปเปรียบเทียบ การที่นายอนุทินชาญวีรกูล เคยพูดบ่อยครั้ง ว่าการเข้ามาปฏิบัติหน้าที่นายกรัฐมนตรี ขณะนี้จะไม่มีการไปยุ่งเกี่ยว แทรกแซงครอบงำในการทำหน้าที่ของเจ้าพนักงานราชการทุกหน่วยทุกด้าน โดยเฉพาะสิ่งที่ตนเองมีข้อครหาอยู่ ยังไม่ทันได้ข้ามพ้นวันนะครับ ก็ปรากฏว่าวันนี้ เห็นการ เผยแพร่หนังสือต่างๆนานาหลายช่องทาง ว่ารัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมคนใหม่นี้ ได้แต่งตั้ง โดยการออกเป็นคำสั่งนะครับ ให้กับนายสุภชัยใจสมุทร ดำรงตำแหน่งโฆษกกระทรวงยุติธรรมฝ่ายการเมือง ต้องเรียนตรงนี้ว่า ข้อสังเกตง่ายๆก็คือตามหลักแล้ว คนสำคัญในพรรคภูมิใจไทยอย่างนายสุภชัยใจสมุทรนี้ เมื่อมีการจัดตั้งรัฐบาลโดยพรรคภูมิใจไทย อย่างน้อยๆเลยก็ต้องได้ รัฐมนตรีกระทรวงใดกระทรวงหนึ่ง หรืออย่างน้อยๆก็ต้องได้โฆษกรัฐบาล แต่ถ้าว่ารอบนี้ ใครๆก็มองออกนะครับเป็นการส่งนายสุภชัยใจสมุทร ยอมที่จะลดชั้นลดตำแหน่งที่เคยดำรงอยู่ มาอยู่เพียงตำแหน่งโฆษกกระทรวงยุติธรรม เพื่อมาคอยกำกับ คอยให้สัมภาษณ์สื่อมวลชน กล่าวก็คือบุคคลนี้เป็นบุคคลที่มีความรู้ด้านกฎหมาย เป็นคนที่มีความฉลาดหลักแหลมในการพูด บ้านเราเรียกว่า พูดตลบตะแลงปิ้นป้อนเก่งนะครับ พูดผิดให้เป็นถูกเราก็เห็นอยู่แล้ว ออกมาพูดวันนี้มันก็ชัดเจนนะครับยืนเคียงข้างกันกับ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมคนใหม่ พูดบอกว่าการที่ การรถไฟ ยึดที่ดินประชาชน ซึ่งเกี่ยวโยงกับเขากระโดงนั้นนะครับ บอกว่าการรถไฟเป็นคนยึด เป็นผู้ยึดที่ดินประชาชนไม่ใช่ประชาชนไปยึดที่ดินการรถไฟ ท่านเห็นยังไงครับ สิ่งเหล่านี้เป็นคำพูดที่เขาไม่ได้พูดเล่นครับ เขาพูด จริงๆ เขาพยายามจะสื่อสารให้เราเข้าใจว่าความจริงนั้นเป็นสิ่งที่เขาพูด โดยเขาคิดว่า ประชาชนไม่ได้มีความรู้ไม่ได้มีความ อะไรทั้งสิ้นที่จะมาเข้าใจเรื่องเหล่านี้ ซึ่ง เขาอาจจะลืมไปว่าประชาชนไม่ต้องใช้ความรู้อะไรมากมายหรอกครับ เรื่องนี้แค่มีความเป็น บุคคลผู้มีคุณธรรมมีจิตใจที่มองโลกด้วยความที่ควรจะเป็นในสิ่งที่ถูกต้องมันก็รู้แล้ว ว่าที่ดินเป็นของใคร ตรงนี้มันสะท้อนพฤติกรรมให้เราเห็นว่า ไหวหรือเปล่าครับแบบนี้มันเดินหน้าไปสู่ การที่ไม่มีอะไรเป็นความจริงสักอย่างเดียวเลยในการที่จะ ดำรงไว้ซึ่งความถูกต้อง พูดออกมาจริงๆนะครับ บอกว่า ให้พี่น้องประชาชนให้สื่อมวลชน ลองไปดูคำพิพากษาดีๆ สิ่งที่เกิดขึ้นนี้ คือเรื่องราวระหว่างประชาชนกับการรถไฟ ซึ่ง การรถไฟเป็นคนยึดที่ดินประชาชน ใช่เรื่องไหมครับ ตรงนี้ ต้องเรียนให้ทราบว่า สิ่งที่ท่านอ้างขึ้นมาแล้วให้พวกเราไปดูเพื่อเป็นหลักฐานนั้น ก็สิ่งนั้นแหละที่พวกเราไปดูมาแล้วซึ่งคำพิพากษาสามศาล เราถึงได้รู้ได้เชื่อว่าที่ดินนี้เป็นของที่ดินเขากระโดงของการรถไฟ ของภาครัฐคือที่ดินหลวง ความเป็นจริงมันเป็นสิ่งตรงกันข้ามที่ท่านพูดออกมา คือท่าน แค่ตัวแทนรัฐบาลโดยที่ ไม่สนใจว่า ความที่ปรากฏนั้นมันเป็นตรงกันข้ามกับที่ท่านพูดนะครับ มีหนำซ้ำ มีการ โวยวาย มีการที่จะพยายามสื่อสารให้พวกเราได้เข้าใจว่า หลายๆวันที่ผ่านมามันเกิดอะไรขึ้น หลักฐาน ต่างๆที่สำคัญของคดีโกงสวบรรลือโลก คดีฮั้วสว มันไปอยู่ที่ บุคคลอย่างนายชูวิทย์ กมลวิศิษฎ์หรือสื่อมวลชนต่างๆได้อย่างไร โดยมีการพูด ในการจับมือผนึกกำลังกันกับรัฐมนตรียุติธรรม ว่าจะตามหาความจริงเรื่องนี้พิสูจน์เอาความให้ปรากฏโดยเร็วที่สุด ว่า หลักฐานหลุดได้อย่างไรใครเป็นคนปล่อยเอกสารเหล่านี้หลุดรอดออกไปจากหน่วยงานราชการ ไอ้พวกเราก็ดีใจนะครับ ได้ยินตอนแรกว่าความจริงต้องปรากฏโดยเร็วที่สุด นึกว่าจะตามล่าเอาตัวผู้กระทำผิด คิดว่าจะตามเอาบุคคลที่มีส่วนเกี่ยวข้องบุคคลสำคัญต่างๆที่ออกข่าวมาก่อนหน้านี้ ไม่ว่าจะเป็นนายอนุทินลำดับที่187ไม่ว่าจะเป็นคณะรัฐมนตรี7คนที่นั่งอยู่บนสภาผู้แทนราษฎรนั้น เราเข้าใจว่าอย่างนั้นนะครับตอนแรก เห็นเปรยออกมาว่า ต้องตามหาความจริงให้ได้ เร็วที่สุด สุดท้ายกลับกลายบอกว่าสิ่งที่จะตามหานั้นคือคนที่ทำเอกสารหลุดตายแล้ว ตรงนี้แหละครับ เราต้องดูว่าลักษณะเดียวกันของบุคคลกลุ่มนี้กระทำอย่างเช่น นายรังสิมันต์โรม ออก ไปสัมภาษณ์ตามหน้าสื่อข่าวทีวีต่างๆอย่างเช่น รายการของสรยุทธสุทัศนจินดา พูดอย่างเต็มปากเต็มคำว่า เหตุที่ดร.ทักษิณชินวัตรพยายามที่จะดันทุรังให้มีการก่อสร้าง การผ่านร่างกฎหมายที่จะ นำนโยบาย Entertainment Complex ให้ผ่านแล้วก็ได้ดำเนินการเกิดขึ้นในประเทศไทยนี้ เพียงเพื่อว่าจะได้ใช้เป็นแหล่งรองรับ ในการที่จะให้นายฮุนเซน มาฟอกเงิน เมื่อ ร่างเหล่านี้ไม่ผ่าน ทำไม่สำเร็จ จึงทะเลาะกันขึ้นมาอย่างที่เห็นว่าอย่างนั้นครับท่านดูสิครับ มีการถามย้อนกลับไปจากพิธีกรว่าคิดอย่างนั้นจริงๆใช่ไหม นายรังสิมันต์โรมตอบกลับมาอย่างมั่นใจยืนยันแบบ ไม่ได้คิดว่าจะเกิดความเสียหายในด้าน ที่ออกจากคำพูดของตนเองคือว่าครับ ยืนยัน เห็นไหมครับ วิธีการหลักสูตรจากต้นสังกัดเดียวกันพวกเหล่านี้ ไม่ว่าจะเป็นการแกล้งเสแสร้งทำเป็นอภิปราย ต่อร้อยเอกธรรมนัส จนเวลาต่อมาร้อยเอกธรรมนัส ก็ กลัวว่าจะตกฉากก็ยกขึ้นมาเล่นเหมือนกันในกรณีที่ว่าจะฟ้องร้องนายรังสิมันต์โรม ในการที่มาอภิปรายโจมตีใส่ร้ายป้ายสี ร้อยเอกธรรมนัสเกิดมา แล้วมาเป็นรัฐมนตรีไม่เคยมีประวัติเกี่ยวกับ ธุรกิจสีเทาเห็นไหมครับ ท่านจะฟ้องร้องก็ว่ากันไปครับ ก็ทุกฝ่ายทุกแผนกมันก็จัดอยู่ในทีมงาน จัดอยู่ในพรรคพวกเพื่อนฝูงของท่านอยู่แล้วเท่าที่เรามองดูตลอดเวลาที่ผ่านมานะครับ ตรงนี้ก็ถือว่า เป็นความเคลื่อนไหวประจำวันวันนี้ที่เรามาพูดกันนะครับ ส่วนในเรื่องของ ดร.ทักษิณ ชินวัตร ก็ ฝ่ายรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม น่าจะได้ตั้งกรรมการมาพิจารณาข้อกฎหมาย ได้ข้อสรุปอย่างไรก็จะส่งกลับไปยังสลค.สำนักเลขารัฐมนตรีในวันจันทร์ที่ 6 ตุลาคมนี้ว่าอย่างนั้นนะครับ น่าจะคร่าวๆทราบผลน่าจะวันจันทร์นี้ เอาละครับจะทำอะไรก็ทำไปถึงขนาดนี้แล้วมันไม่มีอะไรจะไปเปลี่ยนแปลงได้หรอกครับ ในความคิดในภาพที่ประชาชนมองเห็น กระทำการสิ่งเหล่านี้ ท่านอาจจะไม่รู้ว่า มันเดินทางมาถึงจุดนี้ สิ่งที่เกิดขึ้นคือประชาชนนับวันยิ่งหูตาสว่าง รู้ทัน กระบวนการการทำงานของพวกท่าน กระจายกันแบ่งหน้าที่กับใครบ้าง สร้างสิ่งเหล่านี้ขึ้นมา ไม่ใช่การทำงานที่ มีจิตใจส่งต่อถึงมือประชาชนแม้แต่นิดเดียว กระทำการเป็นแก๊งเป็นก๊วนเป็นกระบวนการ ทำร้ายฝ่ายการเมืองตรงกันข้าม ให้ตัวเองดูดี ภาพที่เกิดขึ้นประชาชนรู้ทัน ไม่ใช่แค่รู้ทันธรรมดา เมื่อรู้แล้วเขาจะมองกลับไปภาพวันข้างหลัง มันจะไป เปรียบเทียบกันกับเหตุการณ์แปลกๆขณะนั้น เขาก็จะอ๋อขึ้นมาทันทีอ๋อวันนั้นมันเกิดแบบนี้ขึ้น แบบนี้นี่เองแบบนี้นี่เอง ทำให้เขารู้แจ้งเห็นชัด มันไม่ใช่ว่าสิ่งที่ท่านทำอยู่มันจะได้ผลขึ้นไปเรื่อยๆทำอะไรกันอยู่จะบุกไปถึงไหนครับ พอได้หรือยัง ผู้สื่อข่าวสื่อมวลชนทั้งหลาย ผู้มีส่วนเกี่ยวข้องสำคัญสำคัญทั้งหลายพอได้หรือยัง เขารู้หมดแล้วนะครับ สมควรแก่เวลาหรือยัง ไม่มีทางลงใช่ไหมครับ ก็ว่ากันไป ทีนี้ก็ วันนี้ไม่ค่อยสบายเท่าไหร่ครับท่านผู้ชมครับมีการติดไข้หวัด วันนี้ ได้มาเปรยให้ฟังแล้วในส่วนของพรรคเพื่อไทย เดี๋ยวรายละเอียดอาจจะเป็นช่วงเย็นนะครับ จะนำมาพูดกัน ถ้าเกิดไหวมีแรงพอวันนี้ผมตั้งใจจะเข้าไปหา ผู้หลักผู้ใหญ่ ถ้าเป็นไปได้ก็จะสัมภาษณ์ด้วยครับ เพื่อเกิดความเชื่อมั่นมาฝากพี่น้องประชาชน กดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับ วันนี้ผมไม่ค่อยสบายขออภัยนะครับ เดี๋ยวเราว่ากันใหม่ ขอบพระคุณมากครับ สวัสดีครับ